สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ความขัดแย้งโลก Podcast นะคะ หลังจากที่สถานการณ์ค่อนข้างจะเงียบมาพักใหญ่ ๆ เลยนะคะ จู่ๆคำว่าสันติภาพก็กลับมาเป็นข่าวใหญ่อีกครั้ง แต่ที่น่าสนใจมากๆเลยคือคำว่าใช้ได้จริง ที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนใช้เรียกแผนยุติสงครามล่าสุดของเขา คำถามก็คือ แผนที่ว่าใช้ได้จริงเนี่ย มันต่างจากข้อเสนอครั้งก่อนๆที่เคยล้มเหลวไปยังไงกันแน่ แล้วนี่คือความหวังครั้งใหม่จริง ๆ หรือว่าเป็นแค่ การเดินหมากทางการทูตอีกรอบ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันกับแขกรับเชิญของเรา คุณทอมสันผู้เชี่ยวชาญการวิเคราะห์สถานการณ์ระหว่างประเทศ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ประเด็นเรื่องใช้ได้จริงนี่แหละค่ะ ที่ดูจะเป็นหัวใจสำคัญเลย
ใช่เลยครับคำนี้สำคัญมาก เพราะมันคือการส่งสัญญาณว่า มีการมองสถานการณ์ตามความเป็นจริงมากขึ้น ไม่ใช่ข้อเรียกร้องที่แบบตั้งอยู่บนอุดมคติเหมือนในช่วงแรก ๆ ของสงครามอีกต่อไปแล้ว ถ้าจะให้เห็นภาพรวมของสัญญาณที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ อาจจะต้องแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ครับ ส่วนแรกเลยก็คือข้อเสนอของยูเครนเองที่ชัดเจนว่าต้องการพักรบช่วงคริสต์มาส
อือหือ
ซึ่งอันนี้เป็นการโยนหินถามทางที่ฉลาดมากครับ
เป็นการโยนหินถามทางในแง่ไหนหรอคะ เพราะว่าการพักรบชั่วคราวก็เคยมีเสนอมาก่อนแล้วก็เงียบไป อะไรที่ทำให้ครั้งนี้อาจจะต่างออกไปคะ
ต่างตรงที่มันผูกมากับคำว่าแผนสันติภาพที่ปฏิบัติได้ครับ แล้วก็มาในช่วงเวลาที่ทุกฝ่ายเริ่มอ่อนล้าเต็มที การชูเรื่องคริสต์มาสขึ้นมา มันเป็นการสร้างแรงกดดันทางศีลธรรมไปในตัว ว่าใครกันแน่ที่ไม่อยากให้ปืนสงบลง
อ๋อ
ทีนี้พอมาดูส่วนที่ 2 คือท่าทีของอีกฝ่าย เขาก็ไม่ได้ปัดตกทันทีนะครับ แต่ตั้งแง่กลับมาว่า การพักรบใด ๆ ต้องเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงที่ครอบคลุมเท่านั้น ซึ่งนี่ก็เป็นการส่งสัญญาณกลับว่า เราพร้อมคุยนะ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องหยุดยิงชั่วคราว
เหมือนเป็นการบอกว่า ถ้าจะหยุดก็ต้องหยุดยาวๆ แล้วมาเคลียร์กันให้จบไปเลย ไม่ใช่หยุดแล้วกลับไปตั้งหลักกันใหม่
ถูกต้องครับ และส่วนสุดท้ายก็คือท่าทีของชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐกับยุโรป ที่ออกมาขานรับทันทีเลย แถมยังเริ่มพูดถึงกลไกการเรียกร้องค่าเสียหาย การฟื้นฟูประเทศในระยะยาวแล้วด้วย
อืม
เหมือนเป็นการปูทางว่า ถ้าการเจรจาเกิดขึ้นจริง ฝ่ายตะวันตกก็พร้อมจะสนับสนุนในขั้นตอนต่อไป มันเลยเป็นการส่งสัญญาณที่สอดประสานกันทั้ง 3 ฝ่าย แม้จะยังไม่มีใครลงนามในเอกสารอะไรเลยก็ตามครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเจาะกันที่ตัวแผนของยูเครนกันก่อนเลย ถึงจะยังไม่เห็นเอกสารตัวเต็ม แต่พอจะแกะรอยได้ไหมคะว่า หน้าตาของแผนที่ว่าใช้ได้จริงเนี่ย มันมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง
ครับ จากข้อมูลที่ออกมาตามสื่อต่างๆ แล้วก็คำให้สัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ระดับสูง พอจะประกอบร่างได้เป็น 4 องค์ประกอบหลักๆ นะครับ ข้อแรกเลยคือการหยุดยิงที่เป็นขั้นตอน
เป็นขั้นตอน
ใช่ครับ คือไม่ได้มองว่าจะจบสงครามได้ในวันเดียว แต่เป็นการค่อยๆ ลดระดับความรุนแรงลงทีละขั้น อาจจะเริ่มจากการหยุดยิงในพื้นที่ที่มีมนุษยธรรมเป็นเดิมพันก่อน เพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือที่เรียกกันว่าหยุดเลือด ก่อนที่จะไปรักษาแผลใหญ่
แล้วองค์ประกอบที่2ล่ะคะ
ข้อที่ 2 นี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจของข้อเสนอทั้งหมด คือเรื่องหลักประกันความมั่นคง หรือ security guarantees ยูเครนรู้ตัวดีว่าโอกาสที่จะได้เข้าร่วมนาโตในเร็วๆนี้ แทบจะเป็นศูนย์ พวกเขาเลยมองหาโมเดลใหม่ เป็นการทำข้อตกลงกับมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา อังกฤษหรือฝรั่งเศส ที่ระบุชัดเจนว่าหากถูกรุกรานอีกในอนาคต ประเทศเหล่านี้ต้องเข้าช่วยเหลือทางการทหารโดยตรง ไม่ใช่แค่ส่งอาวุธหรือคว่ำบาตร
เดี๋ยวนะคะ แต่หลักประกันความมั่นคงที่ว่าเนี่ย มันต่างจากสัญญาที่ยูเครนเคยได้ตอนยอมปลดอาวุธนิวเคลียร์ในอดีตยังไงเหรอคะ เพราะครั้งนั้นมันก็พิสูจน์แล้วว่ามันป้องกันอะไรไม่ได้จริง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นคือสิ่งที่ยูเครนเรียนรู้มาด้วยความเจ็บปวดเลย หลักประกันครั้งใหม่นี้จึงต้องมีรายละเอียดที่รัดกุมกว่าเดิมมาก มีการพูดถึงโมเดลแบบอิสราเอล
โมเดลแบบอิสราเอล
ครับ คือแม้จะไม่ได้เป็นสมาชิกพันธมิตรทางทหารอย่างเป็นทางการ แต่มีความร่วมมือด้านข่าวกรอง การทหาร เทคโนโลยีที่ลึกซึ้งกับสหรัฐ ถึงขั้นที่ว่าการโจมตีอิสราเอลแทบจะเท่ากับการโจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐโดยตรงเลย มันคือการสร้างความมั่นใจว่าต้นทุนของการรุกรานยูเครนในอนาคต จะสูงเกินกว่าที่ใครจะรับไหวครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการผูกตัวเองเข้ากับความมั่นคงของมหาอำนาจให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วประเด็นเรื่องดินแดนล่ะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนที่สุด
นี่คือองค์ประกอบที่ 3 ครับ และเป็นจุดที่ยังคงแข็งกร้าวที่สุดในแผน ยูเครนยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ยอมรับการผนวกดินแดนใด ๆ ในทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด
อือหือ
หมายความว่าต่อให้การสู้รบยุติลงบนแนวรบปัจจุบัน พวกเขาก็จะไม่เซ็นเอกสารยอมรับว่าดินแดนเหล่านั้นเป็นของอีกฝ่ายโดยสมบูรณ์ ซึ่งนี่เป็นเงื่อนไขที่อาจนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า การพักรบระยะยาว หรือสงครามแช่แข็งมากกว่าสันติภาพที่แท้จริง
แปลว่ายอมรับความจริงในสนามรบ แต่ไม่ยอมรับในทางกฎหมาย เพื่อเปิดทางให้สามารถอ้างสิทธิ์ได้ในอนาคต แล้วข้อสุดท้ายคืออะไรคะ
ข้อสุดท้ายคือเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายกับการฟื้นฟูประเทศครับ มีการตั้งกลไกทางกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากสงคราม ซึ่งอาจจะมาจากทรัพย์สินที่อายัดไว้ของอีกฝ่าย
อืม
เรื่องนี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ แต่ในทางการทูตมันคือการสร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจระยะยาว และเป็นการส่งสารยังประชาชนยูเครนว่าประเทศจะได้รับการเยียวยา
ฟังดูทั้งหมดแล้วนะคะ มันเป็นแผนที่พยายามสร้างสมดุลระหว่างการยอมรับความจริงอันโหดร้ายในสนามรบ กับการรักษาหลักการและอธิปไตยของชาติเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เป็นแผนเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่แผนเพื่อชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบ
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนเป้าหมายจากการเอาชนะสงคราม มาเป็นการเอาชนะในสันติภาพ ซึ่งหมายถึงการทำให้ประเทศสามารถดำรงอยู่ได้ พัฒนาต่อไปได้ และปลอดภัยจากการรุกรานในอนาคต แม้ต้องยอมแลกกับบางสิ่งบางอย่างก็ตาม
ทีนี้ถ้าเราลองสวมหมวกเป็นอีกฝ่ายหนึ่งบ้างนะคะ ฟังข้อเสนอทั้ง 4 ข้อนี้แล้วทำไมเขาถึงยังลังเลทำไมไม่รีบคว้าโอกาสนี้ไว้ ในเมื่อสงครามก็สร้างความเสียหายให้พวกเขามหาศาลเหมือนกัน
ครับ มุมมองจากฝั่งนั้นต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย เหตุผลที่เขายังไม่ตอบรับในทันทีมีอยู่ 3 ข้อใหญ่ ๆ ข้อแรกที่สำคัญที่สุดคือ ความไม่ไว้วางใจ
ความไม่ไว้ใจ
ครับ จากประสบการณ์ในความขัดแย้งที่ผ่านๆมา การหยุดยิงชั่วคราวมักถูกใช้เป็นโอกาสในการเสริมกำลัง จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ แล้วก็วางแผนการรบในรอบต่อไป พวกเขามองว่าการพักรบช่วงคริสต์มาสอาจเป็นกับดักทางยุทธศาสตร์ เพื่อให้ยูเครนได้มีเวลาหายใจและรับอาวุธล็อตใหม่จากตะวันตก
ก็คือมองว่านี่ไม่ใช่การแสดงท่าทีอย่างจริงใจ แต่เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่ง
ถูกต้องครับ เหตุผลข้อที่2คือ การประเมินสถานการณ์ในสนามรบ ในมุมของเขาแม้จะไม่สามารถเผด็จศึกได้อย่างรวดเร็ว แต่สถานการณ์ในภาพรวมก็ยังไม่ได้เพลี่ยงพล้ำเขายังคงควบคุมดินแดนส่วนใหญ่ที่ยึดมาได้ ตราบใดที่ยังไม่แพ้ ก็ยังไม่มีเหตุผลที่ต้องรีบร้อนเจรจา ในขณะที่ตัวเองยังกุมความได้เปรียบอยู่บ้าง
แล้วเหตุผลข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องการเมืองภายในประเทศที่ซับซ้อนมากครับ ผู้นำไม่สามารถประกาศยุติสงครามโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเป็นชิ้นเป็นอันเลย มันเท่ากับการยอมรับว่าการสูญเสียทั้งชีวิตทหารและงบประมาณมหาศาลที่ผ่านมานั้นสูญเปล่า
อืม
เขาจะต้องตอบคำถามคนในชาติให้ได้ว่า เราได้อะไรจากการทำสงครามครั้งนี้ ดังนั้นการจะยอมรับข้อตกลงใด ๆ ก็ตาม จะต้องสามารถนำไปเสนอต่อสาธารณชน ในฐานะชัยชนะรูปแบบหนึ่งได้
ดังนั้นคำถามสำคัญที่สุดสำหรับฝ่ายนั้นในตอนนี้ จึงไม่ใช่เราอยากได้สันติภาพหรือไม่ แต่เป็นสันติภาพในรูปแบบนี้เราได้อะไรกลับมาบ้าง ซึ่งดูเหมือนว่าคำตอบจากแผนของยูเครนตอนนี้คือ แทบจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากการหยุดยิง
นั่นคือปัญหาหลักเลยครับ มันยังไม่มีแรงจูงใจที่มากพอให้เขายอมเสี่ยงเดินเข้าสู่โต๊ะเจรจาอย่างเต็มตัว
น่าสนใจมากค่ะ ว่าถ้าทั้งสองฝ่ายมีเงื่อนไขและความระแวงต่อกันสูงขนาดนี้ แล้วทำไมเรื่องสันติภาพถึงถูกจุดขึ้นมาในช่วงเวลานี้พอดี มันมีปัจจัยอะไรเบื้องหลังหรือเปล่าคะ
จังหวะเวลานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ มันเกิดจากพายุหลายลูกพัดมาบรรจบกันพอดี ปัจจัยแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ความเหนื่อยล้า สงครามยืดเยื้อมาเกือบ 4 ปี ทุกฝ่ายสูญเสียไปอย่างมหาศาลทั้งทรัพยากร กำลังพล และที่สำคัญคือขวัญกำลังใจ
รวมถึงความเหนื่อยล้าของคนที่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างหลังด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ นั่นคือปัจจัยที่ 2 แรงกดดันจากยุโรป ประเทศในยุโรปที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ในการสนับสนุนยูเครน ก็กำลังเผชิญกับวิกฤตของตัวเอง ทั้งราคาพลังงาน เงินเฟ้อ หลายรัฐบาลในยุโรปเริ่มส่งสัญญาณ ว่าอยากเห็นทางออกของสงคราม มากกว่าการส่งอาวุธไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
หมายความว่าแผนสันติภาพนี้ ส่วนหนึ่งก็ทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อแรงกดดันจากพันธมิตรของตัวเองด้วย
มีส่วนอย่างมากครับ และปัจจัยสุดท้ายคือ การชิงความได้เปรียบในเกมการสื่อสาร อย่างที่คุยกันไปตอนต้น การเสนอพักรบช่วงคริสต์มาสเป็นการเดินหมากทางการทูตที่ฉลาดมาก มันเป็นการยึดพื้นที่ทางศีลธรรมในสายตาชาวโลกทันที หากอีกฝ่ายปฏิเสธ พวกเขาก็จะถูกมองว่าเป็นฝ่ายที่แข็งกร้าวไม่เห็นแก่มนุษยธรรม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ไม่ว่าผลลัพธ์จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ก็ตาม ยูเครนได้คะแนนนิยมและความเห็นใจจากประชาคมโลกไปแล้ว
เท่ากับว่ายูเครนกำลังใช้การทูตเชิงรุก เพื่อสร้างเงื่อนไขที่เอื้อต่อตัวเองให้มากที่สุด ก่อนที่การสนับสนุนจากตะวันตกจะเริ่มแผ่วลงไปมากกว่านี้
เป็นการพลิกเกมจากรับเป็นรุกในสนามการทูตครับ ซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้สถานการณ์ในสนามรบเลย
เอาละค่ะ มาถึงคำถามสำคัญที่สุด จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันทำให้เราเห็นภาพที่ซับซ้อนมาก ตกลงแล้วทั้งหมดนี้เป็นเพียงเกมการเมืองเพื่อซื้อเวลาและสร้างภาพลักษณ์ หรือว่าเป็นโอกาสที่จะเกิดสันติภาพขึ้นได้จริง ๆ คะ
คำตอบก็คือ มันอาจจะเป็นทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันครับ
ทั้งสองอย่าง
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ๆ ที่เราได้ยินคำว่า แผนที่ใช้ได้จริงจากฝั่งยูเครน และได้ยินคำว่าข้อตกลงที่ครอบคลุมจากอีกฝั่งหนึ่ง นี่ไม่ใช่ภาษาของคู่สงครามที่ต้องการชัยชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่เป็นภาษาของคนที่เริ่มมองหาทางลงจากหลังเสื่อกันแล้ว
อืม
ฝ่ายหนึ่งบอกว่าเรามีข้อเสนอที่พวกคุณน่าจะพิจารณาได้ อีกฝ่ายก็ตอบกลับมาว่า เราก็พร้อมจะพิจารณาถ้ามันครอบคลุมผลประโยชน์ของเรา แม้จะยังห่างไกลจากคำว่าตกลงกันได้ แต่ประตูการเจรจามันแง้มออกกว้างกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่เปราะบางที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา
เป็นคำที่เหมาะสมมากครับ โอกาสที่เปราะบาง คือมีอยู่จริง แต่ก็พร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ หากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจผิดพลาด
ที่เปราะบางนี้มันไม่แตกสลาย และนำไปสู่การหยุดยิงได้จริง ๆ ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตาม โลกหลังจากนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรคะ
สิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นมากที่สุด อาจจะไม่ใช่สันติภาพที่ถาวรที่ทุกคนใฝ่ฝันถึงนะครับ แต่อาจจะเป็นสภาวะที่เราเรียกว่า สงครามแช่แข็ง หรือ frozen conflict
สงครามแช่แข็ง ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
มันคือสภาวะที่การสู้รบขนาดใหญ่ยุติลง เสียงปืนใหญ่เงียบไป แต่ต้นตอของความขัดแย้งยังคงคุกรุ่นอยู่ แนวรบในปัจจุบันจะกลายสภาพเป็นเส้นแบ่งเขตแดนอย่างไม่เป็นทางการ คล้ายๆกับคาบสมุทรเกาหลี หรือไซปรัส
อื ม
ที่สงครามหยุดไปนานแล้ว แต่ในทางเทคนิคยังไม่มีการทำข้อตกลงสันติภาพอย่างเป็นทางการเลย ไม่มีการยอมรับซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง
ซึ่งสำหรับยูเครนมันหมายถึงการได้เวลาพักหายใจเพื่อฟื้นฟูประเทศ แต่ก็ต้องอยู่กับความเสี่ยงที่สงครามจะปะทุขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลา
ถูกต้องครับ พวกเขาจะได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจ สร้างเมืองขึ้นมาใหม่ แต่ก็ต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลไปกับการป้องกันประเทศ เพราะความไม่ไว้วางใจจะยังคงอยู่ ส่วนสำหรับโลกโดยรวม ความตึงเครียดเรื่องพลังงานอาจจะผ่อนคลายลง แต่โลกจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนสงครามอีกแล้ว
แปลว่านี่อาจไม่ใช่จุดจบของสงคราม แต่เป็นการเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ที่ระเบียบโลกมีความเปราะบางกว่าเดิม
ใช่ครับ มันเป็นยุคที่ทุกฝ่ายต่างรู้ดีว่า สันติภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันตั้งอยู่บนพื้นฐานที่สั่นคลอนมาก ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้ทุกอย่างพังทลายลงมาได้ในพริบตา
สรุปได้ว่าข่าวเรื่องแผนสันติภาพที่ออกมาในครั้งนี้ แม้จะเต็มไปด้วยความหวัง แต่มันไม่ใช่บทสรุปของความขัดแย้ง แต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านไปสู่สภาวะใหม่ที่ซับซ้อนและคาดเดายากยิ่งกว่าเดิม สิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปก็คือ รายละเอียดที่แท้จริงของแผนนี้จะถูกนำเสนอออกมาเมื่อไหร่ และอีกฝ่ายจะเลือกที่จะเดินเข้ามาในประตูที่แง้มอยู่นี้ หรือจะเลือกปิดมันลงไป สิ่งที่การสนทนานี้ทิ้งไว้ให้ขบคิดก็คือ ในโลกศตวรรษที่ 21 สภาวะสงครามแช่แข็งที่เต็มไปด้วยความไม่มั่นคงแบบนี้ มันถูกนับว่าเป็นสันติภาพในรูปแบบที่ยอมรับได้แล้วหรือยัง หากเรื่องราวในวันนี้ช่วยให้เข้าใจข่าวสารได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องความขัดแย้งโลก Podcast เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทอมสันมากค่ะ
ยินดีครับ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ